กราบสวัสดีครับท่านพบกับช่องน้องแมนยู พากินพาแอล ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ ตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับผม น้องมาอยู่ที่หาด น้ำใส นะครับ คนไม่ค่อยเยอะแต่ตอนวันที่2ที่น้องไปอควาเรียมเนี่ยโอ้โหคลิปต่อจากอควาเรียมโอ้โหคนยาวมาก คลิปอควาเรียมประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องยูอย่างที่ต่อไปก็ ทำมาได้ประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ ผู้ติดตาม56 57 คนนะครับผมขอบคุณนะผู้ติดตามมากๆนะครับผมตอนนี้ น้องก็เล่นน้ำโอ้โหสนุกมากคนคือคลื่นซัด บึกบึกบึกเลยคน เนี่ยโอ้โห ชอบมากบอกเลย คือแบบ มันน่าเล่นแบบนั้นแบบใสมากอะ ใสแบบใสยังไงไม่รู้อะทุกคน ใสแบบโคตรจะใสเลย ฝากกดติดตามให้กับช่องน้องแมนยูพากินฮาแอล ด้วยนะคะผมให้แม่ตรงนี้ใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้ น้องแมนยู พากินพาแอลไปแล้วครับสวัสดีครับ